เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตตามที่ตอนที่207นะซึ่งวันนี้หลวงพี่ก็มาที่ กำแพงเมืองนะของเมืองเชียงแสนนะซึ่งก็อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง นะห่างจากแม่น้ำโขงนี้ไปก็ประมาณสัก200 เมตรนะ ก็ บรรยากาศ ลำน้ำโขงตอนนี้ก็จะเป็น น้ำก็ลดระดับไป หลายเมตรอยู่ทีเดียวนะวันนี้ก็ได้มาคุยในพระไตรปิฎกเล่มที่ 33นะของฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นะวันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนเป็นวันไหว้ด้วยนะ ก็ถือว่า ขนบธรรมเนียมประเพณีของ ชาวจีนนะในสังคมตะวันออกเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของความกตัญญูกตเวที นะที่มีต่อบรรพบุรุษต่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะเพราะว่า ความรักของพ่อแม่นั้นเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่นะ แม่นั้นเนี่ยได้ เมื่อเราร้องไห้เราเป็นเด็กนะแม่ได้ อุ้มเราโอบกอดเราอย่างนุ่มนวล นะอย่างอ่อนโยนเนี่ยนะแต่ว่าบางทีตอนนั้นเราอาจจะยังจำความไม่ได้นะแต่ว่าเท่าที่หลวงพี่สังเกตดูเห็นแม่เลี้ยงน้องๆเนี่ยแม่ก็น้องๆร้องเนี่ยแม่ก็จะเอาอุ้มมากอดนะให้นมนะอ่อนโยนมากนะเพราะว่าเด็กนี่ก็ จะมีความจำเนอะก็ต้องอายุประมาณสัก 3-4 ขวบขึ้นไปถึงจะเริ่มจำความได้ถ้าก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้นะบางทีที่แบบว่า ลุงบอกว่า เราในตอนเล็กๆเนี่ยโอ้ยแบบ พอลุงนอนอยู่เนี่ยเราก็จะขึ้นมาคานขึ้นมา อยู่บนอกลุง นะอกป้าอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเราจำความไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้เห็นวิดีโอแห่งชีวิตในอดีตเนี่ย มันจะเกิดความซาบซึ้งปิติอย่างบอกไม่ถูกเลยนะเพราะนั้นในวิชาชีวิตในวันนี้ในพระไตรปิฎกเล่มที่33นะก็จะเป็นเรื่องราวนะที่ เป็นคำสอนของพุทธองค์ที่ว่าให้เรานั้นเนี่ยจงแบบว่าเห็นว่าความเกียจค้านนั้นเนี่ยหรือความขี้เกียจนั้นเนี่ยเป็นภัยนะส่วนการทำความเพียรนั้นก็เป็นทางอันเกษมนะและประการสำคัญนะการที่เราเป็นผู้มีศีลนะเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยคุณธรรมนะเคารพนบนอบนะต่อผู้ที่ เป็นบุคคลผู้เจริญนะก็ไม่นบนอบกับมิจฉาชีพนะ มีฮิริโอตปะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ หรือแม้แต่ความที่เรามีความอดทนมีขันตินะในการที่จะ อดกลั้นต่อคำดูหมิ่นของคนเลวก็ดีหรือคนปานกลางก็ดีหรือคนชั้นสูงก็ตามถ้าหากว่าเราอดทนได้เนี่ยเราก็ย่อมสามารถที่จะได้สิ่งที่ปรารถนาได้นะนอกจากนี้ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ก็ยังมีเรื่องราวของโคตมะพุทธวงศ์ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นการสรุปโดยย่อนะของประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระพุทธองค์นั้นเนี่ยเกิดในตระกูลของเหล่าศากยวงศ์นะเป็นพระโคตมะพุทธเจ้านะทรงหลังจากตรัสรู้แล้วก็ทรงประกาศในอริยสัจสี่นะและคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้นเนี่ยก็เป็นที่รู้กันนะเจริญแพร่หลายงอกงามนะมีความบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว นะคำสอนพระองค์นั้นเนี่ยก็ประดุจคบเพลิงนะที่แบบว่าส่องสว่างสำหรับคนรุ่นหลังเหล่านี้เป็นต้น นะแล้วก็จะมีในเรื่องราวถ้อยคำของพระเขมาเถรีซึ่งเป็นภิกษุณีนะว่า ตรัสสรรเสริญว่าพระพุทธองค์นั้นเนี่ยทรงเป็นผู้ที่เห็นแจ้งในธรรมนะเป็นบ่อกเกิดแห่งพระมหากรุณานะเป็น ผู้ที่เสด็จข้ามวัฏฏะสงสารเป็นผู้ที่ประทานอมตะธรรมซึ่งพระเขมาเถรีเนี่ยก็มีความนอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะหรือแม้แต่ในเรื่องราวอาเสรวาทของพระสกุลาเถรีซึ่งเป็นเรื่องที่ มีการกล่าวว่าพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้ที่ประเสริฐเป็นบุรุษอาชาไนยนะเป็นผู้ที่ทรงปฏิบัติเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุข นะเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายนะมีพระเกียรติยศเนี่ยฟุ้งขจรไปนะมีพระคุณปรากฏไปทั่วทุกสารทิศนะทรงบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนะทรงตรัสบอกมรรคนะคือหนทางอันประเสริฐเนี่ยนะแล้วก็ทรงประกอบไปด้วยพระมหากรุณาเหล่านี้เป็นต้นนะหรือแม้แต่ ถ้อยคำของพระโลมะสติยะเถระนะซึ่ง ได้ลำพึงว่าตนได้นึกถึงคำสอนของพระชินเจ้านะว่า บุคคลนั้นเนี่ยไม่พึงคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วนะ คือแบบว่าให้อยู่กับปัจจุบันขณะนะเห็นแจ้งทำในปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนนะทำความเพียรแต่วันนี้ใครเล่าจะรู้ถึงความตายจะมาในวันพรุ่งนี้นะผู้ที่มีความเพียรไม่เกียจคร้านนะทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยเรียกว่าผู้มีราตรีเดียวเจริญ นะนี่ก็จะเป็นสาระสำคัญในพระไตรปิฎกเล่มที่33ที่หลวงพี่ได้อ่านมานะเช่น ถ้อยคำของพระโลมสติยะเถระนะว่าบุคคลไม่ควรนึกถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งใดยังมาไม่ถึงสิ่งนั้นก็ยังไม่เกิดขึ้น ส่วนบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมที่เป็นปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆบุคคลนั้นควรเจริญธรรมนั้นให้แจ่มแจ้ง บุคคลควรทำความเพียรตั้งแต่วันนี้ทีเดียวใครเล่าจะรู้ว่าความตายจักมีในวันพรุ่งนี้เพราะว่าความผัดเพี้ยนแห่งมัจจุราชมีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายพระมุนีเรียก บุคคลผู้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนซึ่งมีปกติอยู่อย่างนี้แลว่าผู้มีราตรีเดียวเจริญดังนี้ นะเพราะฉะนั้นการอยู่กับปัจจุบันขณะนะทุกวินาทีที่เรามีชีวิตอยู่นะในขณะนี้ที่พระองค์ทรงตรัส นะในเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันขณะมีสติระลึกรู้เนี่ยนะเรามีชีวิตอยู่ในทุกวินาทีที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยก็คือช่วงเวลาใหม่แล้วก็พิเศษของจักรวาลนะที่มันจะไม่หวนกลับไปอีกอย่างเช่นเช่นเดียวกับกำแพงเมืองของเมืองเชียงแสนนี้ซึ่งมีอายุถึง800ปี นะเพราะว่าเมืองเชียงแสนนี้ทำไมถึงว่า800ปี เพราะว่า เมืองเชียงแสนเนี่ยพญามังรายเนี่ยเคยประทับที่นี่แล้วตอนหลังก็ ไปอยู่เชียงรายไปอยู่แล้วก็ไปสร้างเมืองใหม่ที่ เชียงใหม่นะยุคของพญามังรายก็เป็นยุคเดียวกับพ่อขุนรามคำแหงมหาราชในยุคประมาณปีพ.ศ. 1800นะเพราะฉะนั้น800ปีบวกกับ 1,800 ก็ 2,600 ปีก็จะเป็นช่วงนี้นี่คือกำแพงที่มีอายุประมาณ800ปีขึ้นไปนะซึ่งก็เป็นอิฐถ้าที่เมื่อกี้หลวงพี่ดูนี่ก็เป็นอิฐใหญ่หนาประมาณ2นิ้วนะเป็นอิฐโบราณหนา2นิ้วยาวถึง10นิ้วกว้าง5นิ้วเลยทีเดียวเป็นอิฐที่มีความแข็งแรงมากและเห็นการก่ออิฐแล้วเนี่ย มันทำให้เรานึกได้เลยว่า อิฐนั้นจะมีความแบบ เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะอิฐยาวนะก็ก่อไปแต่ว่าพอมีส่วนที่มันไม่ต้องถึงเต็มก้อนก็ใช้อิฐสั้นอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านได้สั่งสอนนั้นเนี่ย ก็คือเรื่องว่าทุกคนนั้นเนี่ย มีเป็นบุคคลสำคัญด้วยกันทั้งนั้นเพราะว่าสามารถที่จะเอื้อเฟื้อ เกื้อกูลกันนะได้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น ใน คำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ให้เรานั้นเนี่ยได้มีความเห็นแจ้งในหลักธรรมเป็นผู้ที่มีความเพียรนะไม่เกียจค้านนะสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ประเสริฐอย่างยิ่งนะเพราะฉะนั้น ใน ที่เมื่อกี้หลวงพี่ได้กล่าวว่าทุกวินาที นะในขณะนี้เนี่ยถือว่า เป็น ช่วงเวลาใหม่ที่พิเศษของจักรวาลนี้แล้วก็จะไม่หวนกลับมาอีกเพราะว่า อย่างเมื่อกี้ที่หลวงพี่คุยไปนะเมื่อ5นาทีก่อนเนี่ยเวลามันก็ผ่านไปแล้วแล้วมันก็จะไม่กลับมาแล้วแต่มันก็จะเป็นเวลานี้เพราะนั้นขอให้เราได้มีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันในขณะนี้นะหากฟังสิ่งใดจากผู้ใดก็ฟังด้วยความมีความกรุณาจะกล่าววาจาอะไรออกไปก็กล่าวด้วยความรักและความเมตตาเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นการที่เราสามารถจะตามลมหายใจเข้าออกอย่างมีสติระลึกรู้กับปัจจุบันขณะเนี่ยถือว่า เป็นวิชาชีวิตที่มีความสำคัญนะเพราะว่าคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็จะเกื้อกูลเพื่อความสันติเพื่อความสมานฉันท์เพื่อความสามัคคีนะทั้งของสังคมของประเทศชาติแล้วก็ของโลกเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นเราย่อมจะต้องตระหนักรู้นะแล้วก็โอบรับนะความอ่อนโยนความกรุณานี้ไว้นะ แล้วก็เข้าใจในความจริงของชีวิตนะว่าชีวิตนั้นก็ย่อมมีทั้งความสุขและความทุกข์นะอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านเปรียบเทียบเหมือนกับดอกบัวนะที่เกิดจากโคลนตม ถ้าเกิดดอกบัวมาปลูกบนกำแพงนี้ก็ปลูกไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีความชุ่มชื้นไม่มีอาหารก็ต้องปลูกในโคลนตม นะครูบาอาจารย์ก็เปรียบเทียบว่าดอกบัวเพราะนั้นส่วนหนึ่งของดอกบัวก็ต้องมาจากโคลนตม ท่านก็เปรียบว่าความงดงามของดอกบัวนั้นเปรียบได้กับความสุข แต่ความสุขนั้นก็อาจจะต้องมาได้จากความทุกข์ก็คือเปรียบเทียบเหมือนว่า โคลนตมนั่นแหละคือความทุกข์เพราะฉะนั้นความสุขกับความทุกข์เนี่ยมันจะมีความเกื้อกูล เหมือนเหรียญสองด้านอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นหากว่าเราหายใจเข้าก็ตระหนักรู้นะถึง กายของเรานะหายใจออกนะก็ ยิ้มได้กับร่างกายของเราหรือ หายใจเข้าก็ตระหนักรู้นะถึงหัวใจอันอ่อนโยนของเราหายใจออกเราก็สามารถที่จะยิ้มให้กับ ความอ่อนโยนของหัวใจเราได้เหล่านี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้น ชีวิตคนเราบางทีมันมีความทุกข์มีวิกฤตของชีวิตนะเพราะฉะนั้น พุทธองค์ก็ทรงตรัสให้เรานั้นเนี่ยมีความเมตตานะสามารถที่จะให้กำลังใจผู้อื่นได้นะนับถือตนเองได้นะทุ่มเทนะทุ่มเท กำลังสติปัญญานะความเมตตากรุณานะต่อผู้อื่นได้เหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นใน หลักธรรมคำสอนนะที่พระองค์ทรงตรัสให้เรานั้นเนี่ยอยู่ในความไม่เกียจคร้านนะเข้าใจในอริยสัจสี่นะในโคตมะพุทธวงศ์ที่ว่าความเข้าใจถึง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเหล่านี้เป็นต้นนะให้เราได้มีความเมตตากรุณานะให้แพร่กระจายความรักความเมตตานี้ออกไปนะทุกที่ ทุกทางเหล่านี้เป็นต้นนะอย่าได้ ไปเสียดายกับ ความรักความเมตตาที่แผ่ออกไปนะเพราะว่าความรักความเมตตาที่แผ่ออกไปเนี่ยนะ ก็ขอให้เป็นความรักความเมตตาที่บริสุทธิ์นะโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะ ขอให้ได้อยู่กับปัจจุบันขณะและอีกประการหนึ่งก็คือ บางทีคนจะมองว่ามองไปแล้วมองว่าสนามหญ้าที่ อยู่ด้านนู้นเนี่ยเขียวกว่าแต่จริงๆแล้วพอไปดูจริงมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้สวยกว่าที่นี่นะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นการมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะนะการ พอเพียงนะความเป็นผู้ที่มีความสงบเรียบง่ายนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะโดยเฉพาะในคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของอานาปานสตินะการหายใจเข้ารู้การหายใจออกรู้หายใจเข้ายาวรู้หายใจสั้นหายใจเข้าสั้นรู้หายใจออกสั้นรู้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะ เพราะนั้นก็ขอให้เราได้ตระหนักรู้ถึงลมหายใจที่มัน หายใจเข้าไปตระหนักรู้ถึงร่างกายของเรานะ หายใจออกก็ยิ้มให้กับ ร่างกายของเราได้ยิ้มให้กับหัวใจของเราได้เพราะนั้น การที่เราได้ สามารถที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ได้เนี่ยนะ เราก็ย่อมสามารถที่จะมีชีวิตอยู่แล้วก็สามารถที่จะก้าวย่างอยู่บนโลกใบนี้นะอันงดงามเนี่ยนะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นการที่เราในวินาทีนี้ที่เมื่อกี้หลวงพี่ได้พูดไปเนี่ยจึงถือว่าเป็นวินาทีที่สำคัญนะที่เราพึงจะได้รู้แล้วก็ตระหนักถึงความเป็นปัจจุบันขณะนะแม้แต่ในเรื่องราวในสมัยพุทธกาลนะที่อนาถาบิณฑิกาเศรษฐี พาเพื่อนไปฟังธรรมกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดเชตวันมหาวิหารเนี่ย พระองค์ได้ทรงตรัสกับอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีกับ เหล่าเพื่อนเศรษฐีทั้งหลายเลยว่า เธอเนี่ยไม่ต้องไปตามหา อนาคตหรอกให้เธอเนี่ยมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะดีกว่านะมีหัวใจที่เปี่ยมด้วยความกรุณานะมีจิตวิญญาณที่สร้างขึ้นมาด้วยความรักนะขอให้รู้ว่าไม่ว่าใครก็ยิ่งใหญ่ได้ทั้งนั้นเพราะว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้วันก่อนหลวงพี่ไปที่จังหวัดพะเยานะเห็นบ้านเมืองพะเยาสะอาดมากเนี่ยหลวงพี่นึกถึง ชมเชยขอบคุณพนักงานกวาดถนนของจังหวัดพะเยาจริงๆว่า โอ้โหเขาน่าชมเชยมากนะคือเนี่ยไม่ว่าใครก็ยิ่งใหญ่ได้ทั้งนั้นเพราะว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือ ผู้อื่นได้นะด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความกรุณานะมีจิตวิญญาณที่มาจากความรักนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นการที่เราสามารถที่จะปล่อยจิตวิญญาณแห่งความกรุณาแห่งความกตัญญูออกไปนะเบ่งแล้วก็ให้ความกตัญญูความเบ่งบานความรักนั้นเนี่ยมันเบ่งบานอยู่ในหัวใจของเราต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะว่าการมีชีวิตอยู่นั้นเนี่ยถือเป็นความมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ นะการมีชีวิตอยู่เนี่ยอย่าไปคิดว่าเพราะว่าบางทีถ้าเราไม่รู้เท่าทันความทุกข์เนี่ยเราก็จะ ทุกข์ระทมแล้วก็จะคิดหมกมุ่นกับความทุกข์นั้นเช่นทุกข์จากความเจ็บป่วยนะทั้งจากตัวเราหรือจาก ญาติสนิทมิตรสหายของเราหรือว่าบุปการีของเราหรือคู่ชีวิตของเราเนี่ยทำให้เราลืมนึกถึงความ เป็นสิ่งที่เป็นมหัศจรรย์ของชีวิตในปัจจุบันขณะว่า เราเนี่ยนะการมีชีวิตอยู่นี่แหละถือเป็นความมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะทุกวินาทีที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยก็คือช่วงเวลาใหม่เป็นช่วงเวลาพิเศษของจักรวาลนี้เลยนะไม่หวนแล้วก็เวลานี้พอผ่านแล้วมันก็จะไม่หวนกลับมาอีกแม้แต่ในร่างกายของเราเนี่ยอย่างที่หลวงพี่บอกอะว่าบางทีถ้าเรานอนหลับตาเราเอามือแตะเปลือกตาเนี่ยเราจะเห็นเราจะรู้สึกได้ถึงการเต้นของกล้ามเนื้อที่เปลือกตาเมาะแตะไปที่ไหนก็ตามถ้าหากว่าเรานิ่งๆมีสติเนี่ยเราจะรู้เลยว่า กล้ามเนื้อในร่างกายเนี่ยหรือการสูบฉีดโลหิตเนี่ย ของหัวใจก็ดีเนี่ยหรือจากเส้นเลือดต่างๆก็ดีเนี่ยจะตึบตับตึบตับตึบตับตลอดเวลาเลยนะ ตลอดเวลาที่เรารู้สึกได้ในขณะที่เราตื่นแม้แต่ในขณะที่เราหลับ หัวใจก็ยังทำงานอยู่แต่ว่าอาจจะช้าลงนิดนึงซอฟลงนิดนึงเหล่านี้เป็นต้นนี่คือความเป็นสิ่งที่เป็น มหัศจรรย์ของชีวิตที่ เราพึงจะได้มีความสำนึกรู้ตระหนักรู้นะยิ้มนะยิ้มกับความมี ชีวิตอยู่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะนั้นการที่เราสามารถที่จะมองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างลึกซึ้งเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งนะสดับรับฟังปัญหาความทุกข์ของผู้อื่นนะด้วยความตั้งใจเนี่ยนะด้วยพลังแห่งความรักและความมีเมตตาเนี่ยนะมันก็จะเป็นสิ่งที่งดงามเพราะว่าความรักนั้นเนี่ยมีพลังที่จะ เยียวยาแล้วก็บำรุงหล่อเลี้ยง ชีวิตมนุษย์ทั้งหลายหรือแม้แต่ตัวเราด้วยนะเพราะนั้น เมื่อเรามีความรักมีความกรุณาเนี่ยเราก็จะมีชีวิตที่มีความสุขสงบได้เหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น การมีชีวิตอยู่เนี่ยนะสามารถก้าวย่างไปในทุกพื้นที่ในประเทศไทยนี้หรือในโลก พื้นผิวของโลกใบนี้ได้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐอย่างยิ่งแล้วนะเป็นสิ่งที่เราควรจะได้มีความ ภาคภูมิใจมีความเบิกบานนะกับปัจจุบันขณะเพราะว่า สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ทรงตรัสสอนในเรื่องของการเห็นแจ้งนะในปัจจุบันนะไม่คลอนแคลนไม่งอนแง่นนะมีความเพียรไม่เกียจค้านต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย นะการที่คำสอนพระองค์นั้นเจริญเผยแพร่ นะงอกงามบริสุทธิ์ผ่องแผ้วออกไปแก่อนุชนรุ่นหลังนั้นเนี่ยก็เป็นความงดงามนะเป็นสิ่งที่ น่าประทับใจอย่างมากดังนั้นวันนี้ที่หลวงพี่ได้มาที่ กำแพงเมืองเชียงแสนนะอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะตอนนี้แม่น้ำโขงก็ค่อนข้างจะแห้งขอดไปเล็กน้อยนะแห้งขอดไปเล็กน้อยนะก็ นี่ก็คือกำแพงเมืองนะเมื่อ800ปีก่อนนะอย่างที่บอกว่าอิฐก็หนาประมาณ2นิ้วนะยาวประมาณ10นิ้วกว้างประมาณ5นิ้วนะแต่อิฐแต่ละก้อนก็จะมีความสัมพันธ์กันนะถ้าหากว่า พื้นที่มันสั้นอิฐก็จะใช้อิฐด้านสั้นก่อนะเพราะฉะนั้นนี่คือความสมัครสมานสามัคคีของอิฐของโลกใบนี้นะที่ให้เราได้เห็นนะถึง กำแพงเมืองนะที่มีความ ยิ่งใหญ่ในอดีตของเชียงแสนอย่างที่เมื่อกี้หลวงพี่ได้กล่าวถ้อยคำของครูบาอาจารย์ไปตั้งแต่ตอนแรกว่าทุกวินาทีที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยคือช่วงเวลาใหม่นะและพิเศษของจักรวาลนี้หรือของโลกนี้แล้วเวลานี้เมื่อผ่านไปแล้วเนี่ยมันจะไม่หวนกลับมาอีกเพราะนั้นขอให้เรา ได้เห็นถึงคุณค่าของเวลาในปัจจุบันขณะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสให้เรานั้นเนี่ยมี การเจริญในสติปัฏฐานสี่หรือการเจริญในอานาปานสติ นะคือเจริญอานาปานสติก็คือการดูลมหายใจนะลมหายใจเข้าก็ตระหนักรู้ถึงลมหายใจที่เข้ามาสู่ตัวเรานะเข้ามาสู่ร่างกายเรานะหายใจออกก็ ตระหนักรู้แล้วก็ยิ้มให้กับร่างกายหรือหัวใจดวงนั้น นะตามคำสอนของครูบาอาจารย์หรือแม้แต่ในเรื่องของการมีสตินะอยู่ในตั้งฐานของกายนะของเวทนาของจิตของธรรมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความ เบิกบานเป็นความงดงามนะของชีวิตเป็นความมหัศจรรย์ของชีวิตที่ วิชาชีวิตเรามีความปรารถนาเช่นนั้นนะที่หลวงพี่ได้มีโอกาสที่จะอ่านพระไตรปิฎกนี้นะก็ถือว่าพวกเราก็ มีส่วนช่วยให้หลวงพี่ได้มีโอกาสอ่านอย่างตั้งใจเฟ้นหาข้อธรรมที่จะได้มาคุยเพราะถ้าเกิดอ่านอยู่คนเดียวรู้อยู่คนเดียวเนี่ยมันก็คงไม่มีแรงบันดาลใจแต่ถ้าหากว่าเมื่ออ่านแล้วเราคิดว่าเราก็ มาเผยแผ่ต่ออย่างน้อยก็เป็นหน้าที่ของนักบวชนะของสาวกพระพุทธเจ้าที่จะเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์โดยเฉพาะเราก็เอาหลักในพระไตรปิฎกนี่แหละซึ่ง ถือว่าเป็นแก่นแกนที่มีความสำคัญนะและเพราะ ในคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็เน้นในกรณียเมตตสูตรให้เรานั้นเนี่ยมนุษย์นั้นเนี่ยพึงมีความรักต่อกันประดุจมารดาที่มีความรักต่อบุตรอย่างที่เมื่อกี้หลวงพี่ได้กล่าวไว้แต่ต้นนะว่า ลูกบางทีเสียโอกาสแห่งชีวิตเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าตอนเขาเป็นเด็กที่ยังจำความไม่ได้เมื่อเขาร้องไห้หรือหิวนมเนี่ยแม่จะอุ้มขึ้นมาแล้วก็โอบกอดอย่างนุ่มนวลนะแล้วก็อ่อนโยนแล้วก็บรรจงนำเต้านม ให้ลูกดื่มกินเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นบางทีแบบน่าเสียดายที่แบบว่า ลูกจะต้องมาทะเลาะกับแม่เรื่องมรดกของพ่ออะไรเงี้ยมันน่าเสียดายมากเลยถ้าหากว่าเขาลูกเขาได้รู้ถึงความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อเขา นี่คือวิชาชีวิตวันนี้ที่ได้มาคุยกันในตอนที่207ซึ่งเป็นเรื่องราวที่พระเขมาเถรีกล่าวสรรเสริญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าทรงเป็นผู้ที่เห็นธรรมเป็นผู้เห็นแจ้งในธรรมเป็นผู้ที่บอกเกิดแห่งพระมหากรุณาเป็นผู้ที่ทรงข้ามเสด็จข้ามวัฏสงสารเป็นผู้ที่ประทานอมตะธรรมนะ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือใน ถ้อยคำของพระโลมะสติยะเถระนะซึ่งกล่าวถึงเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันคำสอนพุทธองค์ที่อยู่ในเรื่องของการอยู่กับ ปัจจุบันขณะนะหรือเรื่องราวของ การที่มุ่งมั่นทำความเพียรเหล่านี้เป็นต้นนะ วันนี้มาที่เมืองเชียงแสนเป็นดินแดนโบราณงามหนักหนาเมื่อ800ปีเก่าก่อนเรื่องลือชา เป็นเมืองอาณาจักรที่งดงาม800ปีผ่านไป ให้ปรากฏ งามหมดจดด้วยกำแพงเมืองเชียงแสนนั่น อิฐแต่ละก้อนที่บรรจง เรียง ตั้งงามฉับพลันและป้องกันภัยอันตรายจากศัตรู 800 ปีก่อนล่วงเลยถึงวันนี้และคงมีวันต่อไปเช่นนี้นั่น ปัจจุบันขณะมีความสำคัญตลอดพลันทุกวินาทีนั้นย่อมผ่านไปแต่วินาทีในขณะนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เช่นนี้ได้ เป็นความมหัศจรรย์ของชีวิตและโลกจักรวาลเช่นนี้ไงเมื่อเวลาผ่านไปไม่หวนกลับคืนมา ฉะนั้นขอให้เรานั้นรู้ถึงคุณค่าแห่งปัจจุบันขณะนั้นหนาย่อมดีนั่นตระหนักรู้ถึงลมหายใจที่เฉียบพลันทั้งหายใจเข้าหายใจออกนั้นอย่างเบิกบานมีใจกรุณาปาณีเมตตามั่น ได้สร้างสรรค์ ความรักงามหนักหนาทุกชีวิตยิ่งใหญ่ได้ต่อกันนาเพราะสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้เช่นนี้พัน หากเราตระหนักรู้ได้เช่นนี้ย่อมเป็นความดีเป็นแม่นมั่นมีความเพียร อย่างยิ่งย่อม ดีพลัน ผู้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันกลางคืนนั้นเรียกว่าผู้มีราตรีเดียวเจริญ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่เราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในเล่มที่ 33 ของฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในวันนี้ขอได้โปรดเป็นว่าปัจจัยพิบาลประทานพร ได้โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็จงสำเร็จสมความมุ่งมาปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราและของทุกท่านที่ได้ทำบุญมากับหลวงพี่และดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้สร้างกำแพงเมืองเชียงแสนแห่งนี้ นะขอได้โปรดรับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร